ทีมงานสตาฟโค้ชเรานะครับก็ชื่นชอบในเด็กๆครับที่กล้าเล่นวันนี้ เรารวมตัวกันได้แค่หนึ่งเดือนเองครับเรามองเป้าแค่ผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มแค่นั้นเองในในตอนแรก แล้วที่ผ่านมาถึงถึงรอบชิงคือโบนัสหมดเลย ถามว่าพอใจไหมในแมตช์ชิงหนึ่งเราไม่ได้พอใจเพราะว่าในครึ่งหลังเราเราไม่ได้เล่นในสถานการณ์ที่ไม่ง่าย เพราะว่าฝนมันตกสนามมันก็เปียกน้องๆทุกคนก็แสดงให้เห็นถึงรางวัลที่เราได้คือ best team ทุกคนแสดงให้เห็นว่าเราอยากชนะเราอยากยิงประตูแต่ด้วยสภาพอากาศหรือสภาพแวดล้อมในสนามมันไม่เอื้อกับเด็กเรา แต่เด็กเราก็ยังพยายามเต็มที่ใน เก้าสิบ นาทีเพื่อที่เราจะกลับมาได้ แต่สุดท้ายเราก็กลับมาไม่ได้แต่ว่าสปิริตในทีมก็ถือว่ายังดีอยู่เพราะว่าเราสามัคคีกัน แล้วก็มองว่าในรายการต่อๆไปเราจะพัฒนาขึ้นได้อีกครับ เด็กๆเป็นกันเองครับเอออยู่ในแคมป์ที่ที่เราที่เรามีอยู่ ทุกคน friendly กันทุกคนเปิดใจคุยกันอะไรเงี้ยครับบรรยากาศในทีมมันดีไม่ไม่มีใครมันจับกลุ่มแยกกันเลยครับทุกคนซ้อมซ้อมร่วมกันมันเลยทำให้ผลงานในสนามของตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มจนถึงรอบนัดชิงครับเป็นเป็นผลงานที่ดีทางทีมงานหรือทางสตาฟโค้ชเองก็พอใจในผลงานของของทีมครับ
สวัสดีครับ ผมบุ๊กเด็กชายปรัชญาภูมิชาติครับ เล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็คครับ ถือว่าดีในระดับหนึ่งครับ แต่ยังไม่ดีมาก มีบางสิ่งที่ต้องกลับไปแก้ไขครับ แก้ไขเรื่องตอนที่ครึ่งแรกครับ ตอนที่ฝนยังไม่ตกก็เรื่องการสื่อสารเนี่ยครับ ยังไม่ค่อยพูดกันเท่าไหร่
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายนครินทร์ เดวิลอครับ ตำแหน่งปีกซ้ายครับ ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีระดับหนึ่งครับ แต่ว่ายังไม่ค่อยดีมากครับ พยายามทำให้เต็มที่ครับ แล้วก็ทำมาถึงรอบชิงได้ก็ดีมากแล้วครับ
ก็ขอขอบคุณรายการ แอสเซทไวส์ สยามกีฬาครับ ที่ทำให้พวกผมได้มาเล่นรายการนี้ครับ
วันนี้ก็เด็กๆก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้เต็มที่แล้ว ฟุตบอลวันนี้มันก็เป็นจังหวะที่เราต้องเสียประตูจากไม่ว่าจะเป็นลูกจุดโทษนะครับมันก็เป็นจังหวะของฟุตบอล เพราะฉะนั้นวันนี้น้องๆเขาทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้ว ก็คงต้องเป็นเรื่องของสมาธิในเกมให้มากกว่านี้นะคะแล้วก็ต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ก็ไม่มีอะไรที่ที่มันจะได้มาง่ายๆเนาะมันก็ต้องมีความพยายามแล้วก็ต้องก้าวข้ามความพ่ายแพ้ในวันนี้เราก็เพื่อพัฒนาตัวเองให้ก้าวสู่ระดับสูงต่อไป
สวัสดีครับผมชื่อนายอัศราบินาซันครับชื่อเล่นชื่ออัสมันครับเล่นแบ็คขวาครับก็พอใจครับว่า ตั้งใจเล่นตลอดทุกวินาทีครับพอใจในผลงานตัวเองครับก็หลายอย่างครับว่าการช่วยกันเล่นก็ก็ช่วยกันดีแล้วครับแต่ต้องพัฒนาขึ้นอีกครับให้สิบเลยครับว่าทุกคนช่วยกันเล่นดีมากครับ ขอขอบคุณครับว่าเป็นรายการที่ดีครับเป็นทัวร์นาเมนต์ทัวร์นาเมนต์หนึ่งที่ทุกคนได้แสดงความสามารถครับก็ขอบคุณครับ
ก็พอใจทุกครั้งที่เด็กๆสู้นะครับเพราะว่าสิ่งเดียวที่มันจะทำให้เขาก้าวต่อไปในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพก็คือความเป็นนักสู้วันนี้เขาได้ทำหน้าที่ของตัวเองดีที่สุดแล้วสิ่งที่เราแสดงให้เห็นนะครับก็คือความเป็นนักสู้ของเด็กๆทุกคนไม่ว่าสกอร์เท่าไหร่มันไม่ได้บอกว่าเฮ้ยทีมเวิร์กเนี่ยจะต้องชนะเสมอไปแต่ว่าสิ่งที่เขาทำก็คือเขาสู้ด้วยกันในทุกวินาทีก็ไม่แปลกใจที่เราจะต้องได้รางวัลนี้ค่ะสิ่งที่เขาต้องเรียนรู้คือฟุตบอลเนี่ยมันไม่ใช่กีฬาประเภทเดี่ยวแน่นอนนะมันเป็นกีฬาประเภททีมสิ่งที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จก็คือการเล่นเป็นทีมเล่นด้วยกันสู้ไปด้วยกัน ไม่ว่าผลจะออกมายังไง ถือว่าเขาทำดีที่สุด แล้วก็เป็นทีมเวิร์กที่สุดแล้วสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ ชื่อนายสรุจันจิตครับ ชื่อเล่นชื่อเกมครับ ตำแหน่งกองกลางครับ พวกผมก็รวมตัวกันได้ไม่นานครับ แต่ว่าอยู่ด้วยกันเป็นเวลาสั้นๆ แต่ว่า ทุกคนแบบช่วยกัน ทุกอย่างครับ ดูแลด้วยกันเองตลอด รางวัลนี้ผมเชื่อว่าพวกผมสมควรได้รับครับ เพราะว่าถึงจะเป็นเวลาน้อยแต่พวกผมพยายามปรับตัวเข้าหากันให้ได้ไวที่สุด แล้วก็พยายามทำให้มันเป็นออกมาดีที่สุดภูมิใจครับที่รางวัลนี้แล้วก็เพื่อนร่วมทีมทุกคน ก็ขอบคุณ แอสเซทไวส์ สยามกีฬาครับ ที่เปิดโอกาสให้ผมได้มีเวทีโชว์ฝีเท้าดีๆ แบบนี้